ครั้งแรกที่ผมได้จับมือกบที่ไม่ใช่ฉากในละคร จำได้วันนั้นตื่นเต้นมาก วันนั้นเป็นวันที่ตั้งใจจะขอเขาเป็นแฟน
พอมือพี่เขามาสัมผัสมือกบ ตอนนั้นมือกบสั่นไปหมด มันไม่ใช่แค่ในละครที่พระเอกนางเอกต้องจับมือกัน แต่นี่คือของจริง ความรู้สึกจริงๆ
ผมรวบรวมความกล้าเพื่อขอเขาเป็นแฟน
เราก็ เขิน ก็ตอบตกลงค่ะ จากวันนั้นเราก็คบกัน ทุกๆวันพี่บรูคทำให้กบมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้แหละใช่เลย มีคำพูดหนึ่งที่เขาบอกกับเรา ว่าเขาจะรักเราดูแลเราไปจนชั่วกาลปาวสาน จะอยู่ด้วยกันไปนานๆจนแก่จนเฒ่า
ผมดีใจที่ผมมีกบอยู่เคียงข้างผมเสมอในทุกๆเช้าที่ผมตื่นนอน
ทุกๆครั้งที่กบมองเข้าไปในตาของพี่บรูค กบมั่นใจว่ากบเลือกไม่ผิด เวลาที่เราอยู่ด้วยกัน พี่บรูคทำให้เห็นว่า เขาเป็นคุณพ่อที่ดี เป็นสามีที่น่ารัก ทุกวันนี้เขาทำงานหนักมาก อยากจะให้เขาพักบ้าง เป็นห่วงสุขภาพเขา อยากให้เขาอยู่กับเราไปนานๆ อย่างที่เราสัญญากัน
ผมตั้งใจว่าจะหาของขวัญที่มีค่าที่สุด ของขวัญที่ดีที่สุดให้กับเขา
กบอยากหาสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆให้กับเขา เป็นของขวัญที่มีค่ามากที่สุดที่กบอยากให้เขา ของขวัญค่ะ
ของขวัญครับ
แสนล้านคำของหัวใจ
โซจัง
โซจัง
ไม่มีอะไร
สัญญานะคะ ว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆ
อธิ บาย แทน
สัญญาครับ
หมดทุกความหมาย ความรู้สึกข้างใน
สำหรับผม
รักคำเดียว
ของขวัญที่มีค่าที่สุดคือ
นั้นไม่พอ
การที่ผมจะได้อยู่กับคนที่ผมรักไปตราบนานเท่านานจนชั่วกาลปวสานเลย
เข้าใจ ที่จริง จากฉันได้
สุขภาพที่ดีของคนที่เรารักคือของขวัญที่มีค่ามากที่สุดสำหรับกบ
อยาก จะมีสิ่ง ไหนแทนคำทั้งใจ
เพราะสุขภาพที่ดีคือสิ่งที่มีค่าที่สุด
ให้เธอ
มอบโซจังเพื่อการอยู่เคียงข้างคนที่คุณรักที่สุดตลอดไป